ก็ได้ยินว่าพระเจ้าวิเทหราชนั้นมีอัตธรรมานุศาสตร์อยู่คนหนึ่งชื่อมโหสถบัณฑิตพระเจ้าจุรณีจักฆ่ามโหสถนั้นพร้อมกับพระเจ้าวิเทหราชพราหมณ์เกวัตปรึกษากับพระเจ้าจุรณีว่าเราจะฆ่าคนทั้งสองนั้นเสียแล้วดื่มชัยบาลจึงไปกรุงมิถิลาเพื่อจับมโหสถนั้นมา นางนกสาริกาบอกความลับแก่สุวบัณฑิตโดยไม่เหลือด้วยประการฉนี้สุวบัณฑิตได้ฟังดังนั้นแล้วก็กล่าวชมเกวัตว่าอาจารย์เกวัตเป็นคนฉลาดในอุบายก็นะกล่าวอุบายอีกนะพูดนะให้นางไม่สงสัยให้นางนกไม่สงสัยนะครับ การฆ่าพระเจ้าวิเทหราชเสียด้วยอุบายเห็นปานนี้น่าอัศจรรย์แล้วแล้วกล่าวว่าประโยชน์อะไรด้วยอวมงคลเห็นปานนี้แก่เรานิ่งเสียนอนกันเถิดนะได้รู้เรื่องหมดแล้วบอกเอ้ยไม่มีประโยชน์เลยเรื่องเนี้ยนอนเถอะ รู้ความสำเร็จแห่งกิจที่มาอยู่กับนางนกสาริกานั้นในราตรีนั้นแล้วกล่าวว่าที่รักฉันจะไปแคว้นสีวีทูลความที่ฉันได้ภรรยาที่ชอบใจแด่พระเจ้าสีวีและพระเทวีแล้วกล่าวเพื่อให้นางนกสาริกาอนุญาตให้ตนไปจะกลับแล้วนะ ก็กล่าวว่าเอาเถิดเธอจงอนุญาตให้ฉันไปสัก7 ราตรี เพียงให้ฉันได้กราบทูลพระเจ้าศรีวิราชและพระมเหสีว่าฉันได้อยู่ในสำนักของนางนกสาริกาแล้วนะก็มุสาเยอะเหมือนกันนะ นางนกสาริกาได้ฟังดังนั้นไม่ปรารถนาจะแยกกับสุวโปดกเลยแต่ไม่อาจจะปฏิเสธคำของเขาได้จึงกล่าวคาถาเป็นลำดับว่า เอาเถิดฉันอนุญาตให้ท่านไปประมาณ7 ราตรีถ้าท่านไม่กลับมายังสำนักของฉันโดย7 ราตรี ฉันจะสำคัญตัวว่า อย่างลงแล้วสงบแล้วท่านจักมาในเมื่อฉันตายแล้ว นะถ้าท่านไม่มาฉันก็ไม่มีชีวิตอยู่ดีกว่าฉันตายแน่นอนนะหลังจากนั้นท่านมาก็จะเห็นแต่ศพของฉัน ฝ่ายสุวบัณฑิตกล่าวด้วยวาจาว่าที่รักเธอพูดอะไรแม้ฉันเมื่อไม่เห็นเธอในวันที่8จะมีชีวิตอยู่ที่ไหนได้ แต่ใจคิดว่าเจ้าจะเป็นหรือตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่เรา นะก็พูดบอกว่าถ้าฉัน8 วันวันที่8ถ้าฉันไม่เห็นเธอฉันก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะแต่ว่าใจก็ไม่ได้มีความผูกพันกันเลยนะเพราะว่ามาด้วยการทำกิจเท่านั้นเอง ก็บินขึ้นบ่ายหน้าไปศรีวีรัตน์ จะไปศรีวีรัตน์นะไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ กลับมายังสำนักของนางนกสาริกานั้นอีกกล่าวว่าที่รักฉันไม่เห็นรูปสิริของเธอไม่อาจจะทิ้งเธอไปได้ ฉันจึงกลับมากล่าวชนี้แล้วก็บินขึ้นอีกนะแล้วก็ไปเมืองมิถิลา นะครับก็อุบายเยอะเหมือนกัน พอไปถึงก็ลงจับที่จะงอยบ่าของมโหสถบัณฑิตพระมโหสถก็อุ้มขึ้นไปบนปราสาทด้วยสัญญานั้นแล้วก็ไต่ถามจึงแจ้งประพฤติเหตุนั้นทั้งหมดแก่มโหสถ ฝ่ายมโหสถก็ได้ให้สิ่งตอบแทนความชอบแก่สุวโปดกนั้นโดยในหนหลังนั้นแล พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่าลำดับนั้นแลนกมาทูระสุวบัณฑิตได้บินไปแจ้งแก่มโหสถว่าคำนี้เป็นคำของนางนกสาริกา พระมหาสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงดำริว่าเมื่อเราไม่อยากให้เสด็จพระราชาก็จักเสด็จ ครั้นเสด็จไปแล้วก็จักถึงความพินาศใหญ่ ทีนั้นเมื่อพระราชาประทานยศเห็นปานนี้แก่เราเราจักถือตามพระราชดำรัสไว้ในใจแล้วไม่สนองพระเดชพระคุณของพระองค์ความครหาก็จักมีแก่เราเพราะฉะนั้นเราจักล่วงหน้าไปก่อนพระองค์แล้วเฝ้าพระเจ้าจุลนีสร้างนครเป็นที่ประทับอยู่แห่งพระเจ้าวิเทหราชทำให้เป็นนครที่จำแนกดีแล้วให้ทำอุโมงค์เป็นทางเดินยาวราว1 คาวุต1 คาวุตกี่กิโลรู้ไหม1 โยชน์เท่ากับ16 กิโลเมตรเท่ากับ4 คาวุต เพราะฉะนั้น1 คาวุตเท่ากับ4 กิโลเมตรนะ จะให้ทำอุโมงค์เนี่ยยาว4 กิโลเมตร ใต้ดินนะ แล้วก็ทำอุโมงค์นะ ตอนหลังเนี่ยจะพาพระราชาเข้าอุโมงค์ นะแล้วก็ เสนกะนะครับเสนกะอำมาตย์ก็เตรียมถกเขมรเลย พระมโหสถถามว่าทำอะไรอ่ะ เสนกะบอกว่าอ้าวคนจะเข้าอุโมงค์ก็ต้องทำอย่างเนี้ย นะเพราะว่าลอดอุโมงค์มันต้องมุดไปใช่ไหม มโหสถบอกว่าถ้าท่านสามารถนะท่านขี่ช้างเข้าไปก็ได้นะเพราะอุโมงค์อ่ะมันสูงยาวใหญ่มากเลย อุโมงค์ใหญ่เนี่ยราวกึ่งโยชน์ทำอุโมงค์ใหญ่ราวกึ่งโยชน์นะอุโมงค์ที่เป็นทางเดินเนี่ย4 กิโลเมตร แล้วก็อภิเษกพระนางปัญจารจันทีพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตให้เป็นบาทบริจาริกาแห่งพระราชาของเราในเมื่อพระราชา101พร้อมด้วยพลนิกาย18อโคพินิแวดล้อมตั้งอยู่นี่เป็นความคิดของมโหสถแต่ว่าจะทำอย่างนี้แหละ เราจะปลดเปลื้องพระราชาของเราให้พ้นไปดุจเปลื้องดวงจันทร์จากปากอสุรินทราหูฉะนั้น แล้วพาเสด็จสู่พระนครมิถิราชื่อว่าราชกรณียกิจที่จะมีมาของพระราชาต้องเป็นภาระธุระแห่งเรา เมื่อมโหสถดำริอย่างนี้ก็เกิดปีติในสรีระ นะเพราะว่าจะได้ตอบแทนคุณของพระราชาแล้วก็จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่พระราชาทั้ง101ด้วยนะครับให้เขารอดจากชีวิตแล้วก็รู้ความจริงว่าถ้าเขายังอยู่ในที่นี้เขาจะต้องถูกฆ่าตายแน่นอนแล้วก็จะได้แสดงกำลังปัญญาของตนเองด้วย ด้วยกำลังแห่งความปีตินะพระมโหสถก็เปล่งอุทานนี้ จึงกล่าวว่า บุคคลบริโภคโภคสมบัติในเรือนของผู้ใดพึงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ผู้นั้นทีเดียว นะครับก็ด้วยความกตัญญูนะ เนื้อความของกึ่งคาถานี้มีว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตได้อิสริยยศใหญ่บริโภคโภคสมบัติแต่สำนักของพระราชาใดพึงประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เกื้อกูลที่เป็นความเจริญแด่พระราชานั้นแม้จะทรงด่าบริพาทประหารจับคอฆ่าออกไปก็ตามด้วยทวารทั้งสามมีกายทวารเป็นต้นคือประพฤติประโยชน์ในทวารทั้งสามเลยบัณฑิตทั้งหลายไม่พึงทำกรรมคือการประทุษร้ายมิตรเลย ครั้นดำริดังนี้แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชถวายบังคมแล้วยืนณที่ควรส่วนหนึ่งกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระองค์จักเสด็จไปอุตรปัญจารนครหรือ พระราชาตรัสตอบว่าเออจะไป เมื่อเราไม่ได้นางปัญจาลจันทีจะต้องการอะไรด้วยราชสมบัติเจ้าอย่าทิ้งเราจงไปกับเราประโยชน์สองประการคือเราได้นารีรัตนะและราชไมตรีของพระเจ้าจุรณีกับเราจักตั้งมั่นนะจะได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคือได้มเหสีที่เป็นนารีรัตน์อย่างหนึ่งกับได้สัมพันธไมตรีกับพระเจ้าจุรณี จักสำเร็จเพราะเหตุเราทั้งสองไปในกรุงปัญจาระนั้น ลำดับนั้นมโหสถเมื่อจะทูลว่าถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์จักไปก่อนสร้างพระราชนิเวศเพื่อพระองค์พระองค์ควรเสด็จไปในเมื่อข้าพระองค์ส่งข่าวมากราบทูล เมื่อทูลอย่างนี้แล้วได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า ข้าแต่พระจอมประชาชน เอาเถิดข้าพระองค์จักไปสู่ปัญจารบุรีที่น่ารื่นรมดีก่อนเพื่อสร้างพระราชนิเวศถวายแด่พระเจ้าวิเทหราชผู้ทรงยศ ข้าแต่บรมกษัตริย์ครั้นข้าพระองค์สร้างพระราชนิเวศถวายแล้วส่งข่าวมากราบทูลพระองค์เมื่อใดพระองค์พึงเสด็จไปเมื่อนั้นนะก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปก่อนไปสร้างเมืองก่อนนะครับ พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับดังนั้นก็ทั้งทรงร่าเริงทั้งทรงโสมนัสด้วยเข้าพระหฤทัยว่ามโหสถไม่ทิ้งเราจึงดำรัสว่าแน่พ่อมโหสถเมื่อพ่อไปก่อนพ่อควรจะได้อะไรไปบ้าง ครั้นมโหสถกราบทูลตอบว่าควรได้พลและพาหนะไปจึงตรัสว่าพ่อปรารถนาสิ่งใดจงเอาสิ่งนั้นไป มโหสถจึงกราบทูลว่าขอพระองค์โปรดให้เปิดเรือนจำสี่เรือน ให้ถอดเครื่องจำคือโซ่ตรวนแห่งโจรทั้งหลายส่งไปกับข้าพระองค์ ก็คือเอาพวกนักโทษออกจากกรงขังทั้งหมดเลยนะจะเอาไปช่วยทำงานนะครับเอาไปขุดอุโมงค์นั่นเอง ครั้นพระราชาพระราชทานให้ทำตามชอบใจจึงให้เปิดเรือนจำให้พวกโจรที่เป็นโจรกล้า นะทำให้เป็นทหารใหญ่ผู้สามารถยังกิจการในที่ที่ไปแล้วให้สำเร็จแล้วกล่าวว่าเจ้าทั้งหลายจงบำรุงเราแล้ว ให้สิ่งของแก่ชนเหล่านั้นแล้วพาเสนา18เหล่าผู้ฉลาดในศิลปะต่างๆมีช่างไม้ช่างเหล็กช่างหนังช่างศิลาช่างเขียนช่างอิฐเป็นต้นไปให้เอาเครื่องอุปกรณ์เป็นอันมากมีมีดขวานจอบเสียมเป็นต้นไปด้วยเป็นผู้มีกองพลใหญ่ห้อมล้อมออกจากนครไป นะก็ขนช่างสารพัดช่างไปทั้งหมดเลยก็คือจะไปสร้างเมืองใหม่นะครับแล้วก็สร้างอุโมงค์ด้วย พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นได้ตรัสว่า ลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตได้ไปสู่บุรีที่น่ารื่นรมดีของพระเจ้าปัญจารราชก่อนเพื่อสร้างพระราชนิเวศถวายพระเจ้าวิเทหราชผู้ทรงยศ ฝ่ายพระมหาสัตว์เมื่อไปในที่ทั้งหลายก็ให้สร้างบ้านบ้านหนึ่งในระหว่างทางโยชน์หนึ่งหนึ่งแล้วกล่าวกับอมาตย์คนหนึ่งหนึ่งว่าท่านทั้งหลายจงเตรียมจัดช้างม้าและรถไว้ในการเมื่อพระเจ้าวิเทหราชรับพระนางปัญจาลจันทีกลับไปแล้วพาพระราชาเสด็จไป ห้ามเหล่าปัจจามิตรอย่าให้ประทุษร้ายได้ ให้เสด็จถึงกรุงมิถิลาโดยเร็ว สั่งชนี้แล้ววางอมาตย์คนหนึ่งหนึ่งไว้ ก็ครั้นมโหสถไปถึงฝั่งคงคาจึงเรียกอมาตย์ชื่ออานันทกุมารมาสั่งส่งไปว่าดูก่อนอานันทะท่านจงพาช่างไม้300คนไปเหนือคงคาให้ถือเอาไม้แก่นสร้างเรือประมาณ300ลำแล้วถากไม้ในที่นั้นนั่นแหละบรรทุกไม้เบาๆในเรือเอามาโดยพลันเพื่อต้องการสร้างเมือง ส่วนมโหสถเองขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งโน้นนับทางด้วยหมายเท้าก้าวไปจำเดิมแต่สถานที่ขึ้นจากเรือก็กำหนดว่าที่นี้กึ่งโยชน์อุโมงค์ใหญ่จักมีในที่นี้ นครที่ตั้งพระราชนิเวศแห่งพระเจ้าวิเทหราชจักมีในที่นี้จำเดิมแต่พระราชนิเวศนี้ อุโมงค์เป็นทางเดินจักมีในที่ราว1คาวุตประมาณ4กิโลเมตรนะครับจะทำอุโมงค์เดินเท้า4กิโลเมตรจนถึงพระราชมณเฑียรกำหนดชนี้แล้วเข้าไปสู่กรุงอุตรปัญจาระ ตอนอายุ7ขวบก็สร้างศาลาใหญ่มาแล้วนะอายุ7ขวบนี่บอกให้ช่างสร้างศาลาใหญ่นะเป็นที่พักของคนเดินทางเป็นที่เก็บเสบียงของพ่อค้าต่างๆมากมายเลยนะครับมีความสามารถขนาดช่างนี่ช่างจะมาวัดไม่รู้วิธีวัด นะต้องให้พระมโหสถเนี่ยนะเป็นผู้ที่วัดให้นะครับบอกให้วัด นะมีความสามารถมีปัญญามากพระเจ้าจุลนีทรงสดับว่ามโหสถมาถึงก็โสมนัสยิ่งว่าบัดนี้ความปรารถนาของเราจักสำเร็จเราจักเห็นหลังแห่งเหล่าปัจจามิตร ใครพระเจ้าจุลนี พระสารีบุตรนะ เป็นอดีตชาติของพระสารีบุตรเมื่อพระมโหสถมา พระเจ้าวิเทหราชจักมาไม่ช้าทีนั้นเราจะฆ่าข้าศึกทั้งสองเสียนะก็มีพยาปาทะวิตกนะพยาปาทะสัญญาผูกอาฆาตเอาไว้ เสวยราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งสิ้น กรุงอุตรปัญจาระทั้งสิ้นเอกเรโกลาหลว่าได้ยินว่าผู้นี้ชื่อมโหสถบัณฑิต ได้ยินว่าพระราชา101อันมโหสถนี้ให้หนีไปเรากะบุคคลไล่กาให้หนีไปด้วยก้อนดิน พระมโหสถไปสู่พระทวารในขณะที่ชาวเมืองดูชมรูปสมบัติของตนอยู่ให้กราบทูลพระเจ้าจุลนีให้ทรงทราบ ครั้นได้รับพระราชานุญาตให้เข้าเฝ้าจึงเข้าไปถวายบังคมพระราชายืนอยู่ณที่ควรส่วนหนึ่ง ลำดับนั้นพระเจ้าจุลนีทรงทำปฏิสันถานตรัสถามมโหสถว่าพระราชาของเจ้าสักเสด็จมาเมื่อไหร่ มโหสถทูลว่าจักเสด็จมาในการเมื่อข้าพระองค์ส่งข่าวไปทูล พระเจ้าจุลนีตรัสถามว่าก็ตัวเจ้ามาเพื่อประโยชน์อะไรมโหสถทูลว่ามาเพื่อสร้างพระราชนิเวศแห่งพระราชาของข้าพระองค์พระเจ้าจุลนีตรัสว่าดีแล้วแต่นั้นก็โปรดให้พระราชทานเสบียงแก่เสนาของมโหสถ และพระราชทานสิ่งของเป็นอันมากและเรือนที่อยู่แก่มโหสถแล้วตรัสว่าแน่พ่อเจ้าอย่าเดือดร้อนจงทำราชการที่ควรทำอยู่กับข้าจนกว่าพระราชาของเจ้าจะเสด็จมาพระเจ้าจุลนีนี้ก็วางใจนะคิดว่ามโหสถนี้จะมาสร้างเมืองเอาไว้ต้อนรับพระเจ้าวิเทหราชนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงไงจะต้องถูกฆ่าแน่นอนนะครับก็เลยวางใจคิดว่ายังไงอยู่ในเมืองของเรานี่ละ ได้ยินว่ามโหสถขึ้นไปสู่พระราชนิเวศยืนอยู่แทบเชิงบันไดได้กำหนดว่าประตูอุโมงค์อันเป็นทางเดินจักมีในที่นี้ ความปริวิตกได้มีแก่มโหสถว่าพระเจ้าจุลนีตรัสว่าเจ้าจงทำกิจที่ควรทำแก่พวกเราบ้างดังนี้ ในเมื่อขุดอุโมงค์ก็ควรจะให้ทำอย่างที่บันไดนี้จะไม่ทรุดลง ก็คือ จะขุดอุโมงค์ภายใต้วังด้วย นะเพราะว่า จะ ลอบหนีเวลาที่จะลอบหนีเอา พระราชธิดาเอาพระมารดานะแล้วก็พระราชบุตรเนี่ยจะเอาหนีไปจากในวังนี่แหละเพราะฉะนั้นก็จะขุดอุโมงค์จากในวังถ้าขุดนะพวกบันไดพวกอะไรมันอาจจะทรุดลงเพราะฉะนั้นจะทำยังไงมันถึงจะไม่ทรุด ลำดับนั้นมโหสถจึงกราบทูลพระเจ้าจุลนีอย่างนี้ว่าข้าแต่สมมติเทพเมื่อข้าพระองค์เข้ามาเฝ้ายืนอยู่ที่เชิงบันไดตรวจดูนวกรรมในที่นี้เห็นโทษที่บันไดใหญ่อันนี้ก็อุบายนะครับอุบายจะรื้อนั่นเอง ถ้าข้อความที่กราบทูลนี้ชอบด้วยพระราชดำริข้าพระองค์จะเอาไม้ทั้งหลายมาปูลาดลงให้เป็นที่พอใจ พระเจ้าจุลนีก็ทรงอนุญาตนะยังไงยังไงก็ตายแน่อยู่แล้วจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ มโหสถกำหนดดีแล้วช่องประตูอุโมงค์จักมีในที่นี้จึงให้นำบันไดออกเสียให้ปูลาดแผ่นกระดานเพื่อต้องการมิให้มีฝุ่นในที่ที่จะเป็นประตูอุโมงค์แล้วพาดบันไดไว้ตามเดิมมิให้หวั่นไหวมิให้ทรุดลงได้ เมื่อพระราชาไม่ทรงทราบโทษที่จะพึงมีก็เข้าพระหฤทัยว่ามโหสถทำด้วยความภักดีในเรานะคิดว่ามโหสถนี่ก็คงจะทำเพื่อเอาความดีความชอบนะตั้งใจทำกิจให้เรา มโหสถให้ทำนวกรรมตลอดวันนั้นอย่างนี้แล้วรุ่งขึ้นจึงกราบทูลพระเจ้าจุลนีว่าข้าแต่สมมุติเทพถ้าข้าพระองค์พึงเลือกหาสถานที่ประทับแห่งพระราชาของข้าพระองค์ข้าพระองค์พึงปฏิบัติธรรมให้ชอบใจ พระเจ้าจุลนีตรัสว่าดีแล้วพ่อบัณฑิต ยกเสียแต่พระราชนิเวศของข้านอกนี้ในกรุงทั้งหมดเจ้าปรารถนาที่ใดเป็นพระราชนิเวศของพระเจ้าวิเทหราชเจ้าจงเอาที่นั้น นะก็ บอกว่า จะทำพระราชนิเวศให้พระราชาเพราะฉะนั้นจะต้องเลือกสถานที่ นะเพราะฉะนั้นอาจจะทำความไม่พอใจให้กับพระราชาพระเจ้าจุลนีนะครับพระเจ้าจุลนีเลยบอกว่าอยากได้ที่ไหนนี่ให้เอาได้เลยนะไปทำพระราชนิเวศให้กับพระราชาของท่านเนี่ยนะของมโหสถเนี่ยยกเว้นแต่วังของพระเจ้าจุลนีนี่ที่อื่นนี่เอาให้ได้หมดเลย มโหสถก็กราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์เป็นแขกมาประชาชนคนของพระองค์ที่เป็นคนสนิทมีมาก คนเหล่านั้นครั้นเมื่อข้าพระองค์เอาเรือนของเขาก็จะเกิดทะเลาะ กันกับพวกนั้น เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จะทำอะไรกับพวกเขาเหล่านั้นได้ นะเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเอาเรือนของเขาเขาก็จะนะโกรธนะแล้วก็ทะเลาะกับข้าพระองค์นะ จะทำยังไงดี พระเจ้าจุลนีตรัสว่าดูก่อนบัณฑิต เจ้าอย่าถือเอาคำของพวกนั้นสถานที่ใดเจ้าชอบใจเจ้าจงถือเอาสถานที่นั้นทีเดียว มโหสถจึงกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่สมมติเทพพวกนั้นจักมากราบทูลพระองค์บ่อยๆนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาฟ้องพระองค์อยู่ดีแหละ ความสำราญแห่งพระหฤทัยของพระองค์และแห่งใจของข้าพระองค์จักไม่มี ก็ถ้าว่าพระองค์ทรงปรารถนาคนรักษาประตูควรเป็นคนของข้าพระองค์ นะก็แนบเนียนมากเพราะว่ากลัวเดี๋ยวคนนั้นมาฟ้องคนนี้มาฟ้องเพราะฉะนั้นขอให้คนเฝ้าประตูนี้เป็นคนของข้าพระองค์ก็แล้วกันนะพระองค์จะได้ไม่ต้องไม่สบายใจ จนกว่าข้าพระองค์จะหาสถานที่เป็นพระราชนิเวศแห่งพระราชาของข้าพระองค์ได้ แต่นั้นพวกนั้นเข้าประตูไม่ได้ก็จักไม่มา เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์ก็จักทรงพระสำราญและข้าพระองค์ก็จักสบายใจ พระราชาจุรณีทรงอนุญาต พระมหาสัตว์ตั้งคนของตนไว้ในที่ทั้งปวงคือที่เชิงบันไดหัวบันไดและประตูใหญ่สั่งว่าพวกเจ้าอย่าให้ใครๆเข้าไปนะครับก็คือจะตรวจสถานที่แล้วก็จะหา ที่ทำ พระราชนิเวศของพระเจ้าวิเทหราชนะ ลำดับนั้นพระมหาสัตว์ไปสู่ตำหนักของพระราชมารดาของพระเจ้าจุลนีก่อนแล้วสั่งคนทั้งหลายว่าเจ้าทั้งหลายจงจัดการรื้อตำหนักนะครับอันนี้ก็ไปรบกวนละนะครับก็ไปออกอุบายไปรบกวนมารดาของพระเจ้าจุลนี คนใช้เหล่านั้นก็ปรารภเพื่อจะรื้ออิฐและขุดดินตั้งแต่ซุ้มประตู พระราชชนนีของพระเจ้าจุลนีได้สดับข่าวนั้นจึงเสด็จมารับสั่งว่า พวกเจ้าจะให้รื้อตำหนักของข้าเพื่ออะไร ชนเหล่านั้นจึงทูลตอบว่า มโหสถให้รื้อ ใครเพื่อให้สร้างพระราชนิเวศแห่งพระราชาของตน พระราชชนนีจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นอยู่ด้วยกันในตำหนักนี้ก็แล้วกันนะจะรื้อทำไมนะมาอยู่ด้วยกันก็ได้ ชนเหล่านั้นทูลตอบว่าพลพาหนะของพระราชาแห่งพวกข้าพระองค์มีมากตำหนักนี้ย่อมไม่พอกันอยู่ ข้าพระองค์จักให้สร้างที่ประทับใหม่ให้ใหญ่ พระราชชนนีจึงรับสั่งว่าพวกเจ้าไม่รู้จักข้าข้าเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าจุลนีข้าจักไปหาลูกข้าจักรู้กันเดี๋ยวนี้ นะก็เดี๋ยวจะไปฟ้องลูกนะครับ ชนเหล่านั้นจึงทูลว่าข้าพระองค์จักรื้อตามพระราชดำรัสถ้าพระองค์อาจก็จงห้ามนะนี่เป็นคำสั่งของพระราชานะเพราะฉะนั้นก็นะถ้าสามารถก็ห้ามให้ได้ก็แล้วกัน พระนางสรากะเทวีกริ้วรับสั่งว่าข้ารู้จักกิจที่ข้าพึงทำแก่พวกเจ้าเดี๋ยวนี้ตรัสแล้วเสด็จไปประตูพระราชนิเวศลำดับนั้นคนเฝ้าประตูก็ห้ามพระราชมารดาว่าแกอย่าเข้าไป พระราชมารดาตรัสว่าข้าเป็นพระราชชนนีชนเหล่านั้นก็ทูลว่าพวกข้าพระองค์ไม่ทราบพระเจ้าจุลนีตรัสสั่งไว้ว่าอย่าให้ใครๆเข้าไป เพราะฉะนั้นพระองค์จงเสด็จกลับไปเสีย พระนางสรากะเทวีเมื่อไม่ทอดพระเนตรเห็นที่พึ่งอันพึงยึดถือก็เสด็จกลับนามาเฝ้าพระราชามหาลูกไม่ได้นะ ก็มาทอดพระเนตรเห็นตำหนักของพระองค์ประทับยืนอยู่ลำดับนั้นชนผู้หนึ่งจึงทูลพระนางนั้นว่าแกทำอะไรในที่นี้จงไป ว่าแล้วก็ ลุกขึ้นใส่พระศอให้ล้มลงยังภูมิภาค นะที่พื้นดินนะ พระนางเจ้าทรงดำริว่าพวกนี้พระราชาลูกของเราสั่งแล้วเป็นแน่ใครๆไม่สามารถจะทำอย่างนี้ได้นะถ้าพระราชาไม่สั่งคงไม่กล้าทำอย่างนี้ นะด้วยประการอื่นเราจักไปหามโหสถ จึงเสด็จไปหามโหสถตรัสว่าแน่พ่อมโหสถท่านให้รื้อตำหนักของข้าพเจ้าเพราะอะไร มโหสถไม่พูดกับพระนางเจ้าแต่บุรุษผู้ยืนอยู่ในที่ใกล้ทูลว่าพระนางจะตรัสอะไรกับมโหสถ พระนางเจ้าจึงรับสั่งว่ามโหสถให้รื้อตำหนักของข้าพเจ้าเพื่ออะไร บุรุษนั้นทูลว่าเพื่อทำที่ประทับแห่งพระเจ้าวิเทหราช พระราชมารดารับสั่งว่าเมืองใหญ่ถึงเพียงนี้ทำไมจะหาที่ทำพระราชนิเวศในที่อื่นไม่ได้ เจ้าจงรับสินบนแสนกหาปณะนี้แล้วให้ทำพระราชนิเวศในสถานที่อื่นเถิดนะตกลงก็ นะได้เงิน100,000 กหาปณะนะว่าให้เป็นสินบนแล้วก็ไปหาที่สร้างที่อื่นก็แล้วกันจริงๆก็เป็นการเขาเรียกอะไรอะ รบกวนนะหรือไปทำลายขู่ขวัญคนในเมืองนั่นเอง บุรุษนั้นทูลตอบว่าดีแล้วพระแม่เจ้าข้าพระองค์จะให้ละตำหนักของพระนาง แต่พระนางอย่ารับสั่งการที่ข้าพระองค์รับสินบนแก่ใครๆ เพราะว่าชนเหล่าอื่นจะพากันให้สินบนแก่ข้าพระองค์แล้วไม่อยากให้ละเรือนของตน พระนางสรากะเทวีรับสั่งตอบว่าการที่ข้าพูดให้ใครรู้นั้นเป็นที่น่าอายแก่ข้าว่าพระราชมารดาได้ให้สินบนดังนี้เพราะฉะนั้นข้าจักไม่บอกแก่ใครถ้า ใครๆรู้ก็จะต้องได้อายใช่ไหม นะไม่มีอำนาจอุตส่าห์ให้สินบนเพราะว่าอาจจะถูกรื้อเรือนนะ บุรุษนั้นทูลรับว่าดีแล้วแล้วรับเอากหาปณะ100,000จากพระนาง ก็ละตำหนักนั้นไปเรือนของเกวัตให้ทำเหมือนกับทำแก่ตำหนักพระนางสรากะเทวีนั้นนะก็จะไปรื้อเรือนของเกวัตนะพราหมณ์เกวัตใครพราหมณ์เกวัต พระเทวทัตนะ เกวัตก็โกรธไปสู่ราชทวารเหล่าคนรักษาประตูก็ประหารที่หลังเกวัตด้วยซีกไม้ไผ่ หนังที่หลังเกวัตก็เป็นแนวขึ้นเกวัตไม่เห็นจะพึ่งอะไรก็กลับบ้านแล้วก็ให้กหาปณะ100,000แก่บุรุษนั้น มโหสถถือเอาสถานที่ตั้งเรือนในนครทั้งสิ้นด้วยอุบายนี้รับสินบนได้กหาปณะในที่นั้นๆประมาณ9 โกฏ นะไปเรือนของพวกอมาตย์ทั้งหลายแล้วก็จะไปรื้อเรือนบอกพระราชารับสั่ง นะเขาก็เลยให้ สินบนคนละแสนคนละแสนนะ พระโพธิสัตว์พิจารณาในนครทั้งสิ้นแล้วไปเฝ้าพระเจ้าจุลนีพระราชาตรัสถามว่าเป็นอย่างไรพ่อบัณฑิตสถานที่ตั้งพระราชนิเวศเจ้าหาได้หรือยัง มโหสถกราบทูลว่าชื่อว่าใครจะไม่ให้ย่อมไม่มีนะใครๆก็อนุญาตให้ทั้งนั้นแหละแต่ครั้นเมื่อเรือนอันข้าพระองค์ถือเอาแล้ว ชนเจ้าของก็ย่อมลำบากการทำความที่ชนเหล่านั้นต้องพลัดพรากจากของรักไม่สมควรแก่ข้าพระองค์แต่ว่าไปรับกหาปณะมาแล้วคนละแสนคนละแสนนะครับไปรับสินบนมาแล้ว เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จักสร้างพระนครให้เป็นสถานที่ประทับแห่งพระราชาของข้าพระองค์ในที่โน้นระหว่างคงคากับพระนครนี้ในที่หนึ่งคาวุธแต่ที่นี้ภายนอกพระนครนี้ นะความจริงก็กะเอาไว้แล้วนะดูสถานที่ไปแล้วแต่ว่ามาเพื่อที่จะดูนะครับ การที่ไปเรือนของแต่ละคนแต่ละคนก็เพื่อที่จะไปดูลาดเราไปดูสถานที่นะไปดูบริเวณในเมืองนั่นเองว่าทางนี้ที่ไร่มันเป็นยังไงจะเจาะอุโมงค์แล้วจะไปโดนตรงไหนบ้างนะครับ พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับก็ยินดีด้วยทรงเห็นว่าการรบกันภายในเมืองเป็นการลำบากดีแล้วนะไปสร้างอยู่นอกเมืองเดี๋ยวจะไปฆ่าจะได้ฆ่าง่ายๆเสนาฝ่ายเราหรือเสนาฝ่ายอื่นก็อาจรู้ยากการทำยุทธนาการก็คือการรบภายนอกเมืองเป็นการง่าย จักได้ไม่ต้องทุบตีกันตายในเมืองทรงเห็นฉะนี้จึงตรัสว่าดีแล้วพ่อเจ้าจงให้สร้างในสถานที่ที่เจ้ากำหนดเถิด มโหสถกราบทูลว่าข้าพระองค์จักให้ทำในที่ที่กราบทูลและขอพระราชทานอนุญาตแล้วนั้น ชาวพระนครอย่าพึงไปสู่ที่ทำนวกรรมของข้าพระองค์ก็คือขออนุญาตว่าเวลาที่ทำนวกรรมนี้ขอให้ชนชาวเมืองนี้อย่าไปนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นใช่ไหมเพราะเขาจะขุดอุโมงค์เขาจะทำสิ่งต่างๆเนี่ย แล้วก็ ไม่ให้คนชาวเมืองเนี่ยไปสู่ที่ทำนวกรรมเพื่อหาฟืนและเก็บใบไม้เพราะว่าเมื่อชาวเมืองไปจะเกิดทะเลาะวิวาทกันด้วยเหตุนั้นนั่นแหละความสำราญพระราชหฤทัยจักไม่มีแด่พระองค์และความสบายใจก็จักไม่มีแก่ข้าพระองค์ด้วยพระเจ้าจุลนีก็ตรัสว่าดีแล้ว พระมโหสถนี่มีปัญญาพูดดักไว้หมดเลย นะครับ ก็บอกว่าดีแล้วพระบัณฑิตเจ้าจงห้ามไม่ให้ใครไปยังประเทศนั้น มโหสถทูลต่อไปว่าข้าแต่สมมติเทพช้างทั้งหลายของข้าพระองค์ชอบเล่นน้ำเมื่อน้ำเกิดขุ่นมัวขึ้นถ้าชาวเมืองจักขัดเคืองพวกข้าพระองค์ว่าจำเดิมแต่มโหสถมาพวกเราไม่ได้ดื่มน้ำใสขอพระองค์กรุณาอดกลั้นในเรื่องนี้อย่ากริ้วพวกข้าพระองค์ พระเจ้าจุลนีก็ตรัสว่าช้างทั้งหลายของพวกเจ้า จงปล่อยให้เล่นเถิดตรัสฉนี้แล้วก็ให้เป่าร้องว่าผู้ใดออกจากที่นี้ไปสู่ที่สร้างพระนครของมโหสถจักปรับไหมผู้นั้นพันกหปณะ นะครับก็ทูลป้องกันไว้หมดเลยเพราะว่า จะขุดอุโมงค์มันก็จะต้องขุดดินใช่ไหม เมื่อขุดดินเอาไปถมเป็นกองคนก็จะสงสัย นะครับใครมาเห็นมันต้องกองพะเนินเทินทึกแน่นอนมันต้องเอาทิ้งลงน้ำพอทิ้งลงน้ำน้ำก็ต้องขุ่น นะเพราะฉะนั้นนี่ก็วางแผนบอกว่านะมุสาวาทนะเนี่ย บอกว่าช้างชอบเล่นน้ำแต่ว่ามุสาวาทอย่างนี้ไม่ได้ทำความเบียดเบียนใครนะ แต่ว่าภายหลังนี้จะทำให้เกิดคุณด้วยแม้แก่พระเจ้าจุลนีนะครับพระเจ้าจุลนีนี่จะฆ่าคนเยอะแยะแต่ว่าพระมโหสถไม่ให้ฆ่า นะถ้าฆ่าก็ไปเกิดในอบายใช่ไหม ก็ตกลงก็จะ ประกาศนะครับไม่ให้ใครไปยังที่สถานสร้างเมืองของมโหสถ